มาแล้ว พี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ แม่แพรวมีแนวกิน กระปูกระปู กระปูนาเฮาโตเป็นๆเลย โตบักเอฟเลย ปู ปูนะ วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดแกงข้าวปุ้นปูข้าวปุ้นคือขนมจีน เฮาสิมาเฮ็ดแกงข้าวปุ้นปูเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาจะมาดูกรรมวิธี แกะออก แกะกระดองออก แกะออก แกะกระดองออก เอาท้องมันออกพร้อม ได้แล้วหนึ่งตัว บัดนี้อีปูเฮาสิมาตำพี่น้อง ตำให้มันแหลกๆเลย
ไปเก็บอันนี้เดี๋ยวพาไป เฮ้ยไปคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวพี่เป็นเลยพาไปคนเดียวก็ได้โอเค ขายหันละ จะพาไปขายหันละ
หน้าอีปูก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง นี่ เนื้อปูฟูขึ้นแล้ว เนื้อปูมันจะฟูขึ้น เดี๋ยวเขาก็จะรอให้ผักสุกก็กินได้จ้า ผักสุกแล้ว ผักสุกแล้วจ้า เดือดแล้วจ้าพี่น้อง อ่า กินเลยให้เลย เอาเลย ลุยเลย แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ สูตรของมันก็คือต้อง เออ ยำๆเนี่ยให้มันแตกนะ เออ นั่นละซาวซาวใส่น้ำ อ่า ใส่ถ้วยเลยพี่น้อง เออ อ้าว ไป ตักใส่
นี่ปะ
แมน อ่า เอาน้ำใส่อีก ก็จังเขากินข้าวปุ้นน้ำปูนอย่างประมาณน่ะนะ เออ
ได้ละ
เออ แล้วละ อ่า แม่เราอยากกินตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
อืม
อันขั้นมาสิเฮ็ดข้าวปุ้นปูแซ่บบ่แม่
อร่อย แซ่บอร่อย
แซ่บแซ่บ อร่อย
ขอน้ำปลาแน่
ขอน้ำตาลนะจ้า น้ำปลานะจ้า
โอ้ย
แซ่บบ่น้องวิว เออ ขานี่เราแซ่บตลอด
นกโป้ ปลา